สวัสดีครับผมทีมงานสะท้านทุ่งครับ วันนี้ก็ วันที่ยี่สิบสองครับพายุก็ ยังอยู่นะครับถึงวันที่ยี่สิบสี่นะครับข่าวว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ตอนบ่ายนี้พอมีแดดอยู่ครับตอนเช้าก็ยังตกอยู่ครับ ก็เดี๋ยวออกเรามาลุมไปเสร็จไปแล้วสิบห้าไร่นะครับ ยัง แดดก็ ยังไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่าข้าวนั้นไม่ล้มนะครับ ราคานี้อยู่ที่ แปดพันสามร้อย บาทนะครับไปลงมาแล้วนะครับของเจ้า ที่แล้วนะครับ อันนี้เป็น นาของนเรศนะครับ สิบสี่ไร่นะครับแปลงนี้ ก็เดี๋ยวก็ใช้แบบว่ารถบรรทุกสองคันเลยครับ เพื่อไม่ต้องจอดรอนะครับ เอ๋คัน จอดรออยู่นู่นคันหนึ่งครับแล้วก็คันนี้ก็ใส่ข้าวแล้วครับเดี๋ยวเขาจะออกไปเลยนะครับคันนี้ นี่ครับเดี๋ยวรถคันนี้ออกไป รถถอยข้าวเราก็เข้ามา ใส่ข้าวเลยนะครับ ช่วงนี้ฝน ไม่น่าไว้ใจนะครับ วันนี้กว่าจะได้ออกก็บ่ายแล้วครับ เราก็เคลียร์เป็นเจ้าๆไว้ครับ เป็นลุมสิบห้าไร่มานะครับ แล้วก็มาลงอีกสิบสี่ไร่ครับ ให้จบเป็นรายๆไหมครับ เดี๋ยวถ้าแยกกันเกี่ยวแล้ว ไม่ทันฝนนะครับฝนตกมาก็ไม่เสร็จ ทั้งสองเจ้าเลยนะครับอันนี้เราเคลียร์เป็น เป็นเจ้าไปเลยนะครับ ไปลุมให้จบเลยนะครับ คันจานโจ๊กก็เต็มอุ้มมาแล้วนะครับ รถทอยแล้วก็แบ่งกันนะครับ ผัดกันเก็บเศษบ้างนะครับเอาไปเต็มรถบ้างนะครับ ถ้างั้นก็ไม่ทันฝนครับ ราคาก็ตอนนี้ เรียกว่าดิ่งลงครับวันละบาทครับวันละร้อยวันละร้อยครับ จาก แปดพันห้าร้อย นะครับ ตอนนี้ก็ แปดพันสามร้อย บ้างนะครับ บางรายก็ได้ แปดพันสองร้อย ครับ จานโจ๊กเต็มอุ้มนะครับ โอ้ตอนนี้ลูกปืน ปล่อยข้าวแตกครับควันขึ้นเลยครับนะ ราดน้ำไปควันขึ้นเลยครับ เนี่ยแต่เราก็ คันนี้มันเหลืออีกไม่เต็มอุ้มนะครับเดี๋ยวเราก็จะ ต้อง ให้จบไปก่อนครับเดี๋ยวกลับบ้านค่อยไปรื้อครับ ได้ป่ะ แตกอะ โอเคเราหาเนี่ยลูกปืนแตกครับ ข้าวนี่อมเขียวแล้ว อันนี้เป็นอุ้มที่สี่ครับ เพราะว่า รถทอยข้าวนั้นเมื่อกี้เอาไปสองอุ้มนะครับ นี่ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ผมพี่ราคาเหลือ แปดพันสามร้อย นะครับวันนี้ครับ เราขอสี่หนึ่งนะครับ สี่ไร่ครับ สวัสดีครับ